สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ พามาเยี่ยมชมที่ดินที่บ้านใหม่ชัยมงคล อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นนะคะ บนที่ดิน หก ไร่พร้อมบ้านหรูหลังโต แล้วก็มีที่ดินด้านหลังอีก ทำเป็นปลูกผักเกษตรนะคะ เงียบสงบค่ะ แล้วก็ ตัวบ้านถมแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูพื้นที่ นี่ถนน คอนกรีต ทางเข้าบ้านมานะคะ ออกจากหมู่บ้านนิดนึง ตัวแปลงที่ดิน ถึงรั้วตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างมี ขุดบ่อน้ำนะคะ ขุด เหมือนจะเรียกคลองข้างบ้าน <laughs> ก็ได้ นะคะ ยาวไปถึงด้านหลัง ตรงนี้มีแปลงเกษตร เคยปลูกผักออร์แกนิก นะคะ แล้วก็ทำ ปลูกพืชผักไว้ด้านหลัง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ตัวบ้านแล้วก็แปลงที่ดินยาวลงไปเลยนะคะ ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบห้า เมตร นะคะ โดยประมาณนะคะ ใครชอบบรรยากาศมีทั้งทุ่งนา ข้างหน้ายังยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ทำอะไรได้อีกเยอะค่ะ มีไอเดียดีๆ รอเจ้าของใหม่ แบบบ้านข้างในสวยเลยทีเดียวนะคะ มีโรงจอดรถ ข้างก็เป็นที่นาด้านหลังนู้นจะเป็น ไร่อ้อยนะคะ แล้วก็ถัดไปอีกก็จะมีสวนมะพร้าวของชาวบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ถนนคอนกรีตหน้าบ้านสักครู่นี้กว้างทีเดียว รถสวนกันได้สบายๆเลย มีไฟสว่างตอนกลางคืนตลอดแนวนะคะ เข้ามาถึงรั้วบ้าน กันสวนไว้ตรง กลางแปลงที่ดิน นี่คือตัวบ้านนะคะ พื้นที่บริเวณเยอะมากเลย แบบบ้านสวยนะคะ ประตูหรูหรามาก เดี๋ยวโอกาสหน้าจะจะพาเข้าไปดูตัวบ้านอีกทีหนึ่ง วันนี้ดูพื้นที่รอบๆก่อนนะคะ ประตูออกด้านหลังที่จะไปแปลง เดี๋ยวยืนดูข้างบนนะคะว่าด้านหลังที่ดิน จะเห็นว่ามีโดมปลูกผักออร์แกนิกไว้เรียบร้อยนะคะ ก็ใครมีไอเดียหรือว่าต้องชอบแบบนี้ก็มาทำต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้อีกคลิปหนึ่งเราจะพาเข้าไปดูตัวบ้านกันนะคะ วันนี้ดูพื้นที่รอบๆก่อน เงียบสงบเสียงนกเยอะมากเลยนะคะ